กราบลงตรงองค์บายสีนาพระนางเทพีตานีเงินตานีทอง องค์เทวาสรรเสริญเยินยอเจ้าพระนางใบตองบัลลังก์เจ้าบูชา
ครับบรรยากาศนะครับ นี่เบอร์ครับสินค้าเครื่องครัวเซรามิกนะครับ งานเมคทำเองนะ ฝีมือครับ งานฝีมือทำเองทุกชิ้น นะ ครับกราบสวัสดีพี่น้องปองปายสมุทรสุขนครับมื้อนี้บ่าวอีสานนะครับ อยู่ที่ บริเวณองค์พระ ศรีสัตตนาคราชนะครับ ที่สักการะบูชาของพี่น้องชาวจังหวัดนครพนมนะครับ ส่วนฝั่งซ้ายมือนะครับ เป็นแขวงคำม่วนนะครับมื้อนี้บ่าวอีสานมีโอกาสนะครับ มาเล่นมาเยี่ยมยามถามข่าวพี่น้องทางนี้นะครับ ผมจะพาพี่น้องไปหาอยู่หากินนะครับ เที่ยวอยู่ ไปหาเบิ่งของกินนะครับ บนถนนคนเดินนะครับ บริเวณองค์พระยาศรีสัตตนคราชนะครับ ถนนคนเดินจังหวัดนครพนมในค่ำคืนมื้อแลงนี้ครับ เดี๋ยวมีอย่างกันแน่นะครับ มีอย่างไปฝากพี่ฝากน้องแน่ ไปเบิ่งนำกันครับ ไปครับ ผม ถึงแล้วนี่จะมีอ่าพิธีการบวงสรวงนะครับ พิธีกรรมครับ งานบวงสรวงนะ อ่าครับผม คือบรรยากาศนะครับทั่วไปนะครับ ซึ่งอ่าจะมีพิธีการบวงสรวงนะครับมาแรงนะครับ ครับไปไปงานกันต่อไปครับ ครับผม สวยงามครับพี่น้องครับบรรยากาศนะครับมาแรงนะ ตอนนี้เราเดินทางมาถึงบริเวณที่ตั้งนะครับของ องค์พญาศรีสัตตนคราชนะครับ อ่าตัวนี้นะครับ ซึ่งตั้งอยู่ อ่าริมฝั่งโขง นะครับ พี่น้องก็มากราบไหว้ขอพรสักการะบูชานะ ตามธรรมเนียมตามประเพณีผู้ใดกลับ ไกลไปไกลมานะครับ ไหว้บูชานะครับ ผู้คนหลั่งไหลมาสองพี่น้องไทยลาวเฮา นะครับ อ่าพาพี่พาน้องเมืองครับ ไก่ เที่ยวหนึ่ง กราบไหว้ขอพรครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับผู้ใดไกลไปไกลมานะครับ อ่ะนะครับผม เรือสำราญโขงพาราครูสนะครับ บรรยากาศริมฝั่งโขงครับ เดี๋ยวนี้บ่าวอีสานนะครับ มาถึงบริเวณนะครับแลนด์มาร์คที่เราจะมาเดินวันนี้นะครับ เป็นถนนคนเดินริมฝั่งโขงจังหวัดนครพนมนะครับ พี่น้องไป หลายครับ แนวอยู่แนวกินของอยู่ของกินของสวยๆงามๆครับผมไปเบิ่งนำกันครับ มาครับ มาเห็นแนวอยู่แนวกินอีกอันหนึงแล้วครับ เป็นเป็นไข่ลูกป่ะครับ
จ้าไข่ลูกเนี่ยตัวอย่าง
อ๋อ
นี่ไข่ด้านไข่แดง
อ๋อ เป็นไข่ลูกมา
ไข่ตัวจ้ะไข่ลูกเวียดนาม
ตัวครับ สวยงามครับมา พิกัดอยู่ที่ถนนคนเดินนะครับริมฝั่งโขงนครพนมครับ เชิญ นะครับ
อยู่หน้าตลาดอินโดจีนนะจ๊ะ
ตลาดอินโดจีนมาสันนะครับว่า มาครับมา พี่น้องมาเบิ่งครับ เจอแล้ว อะไรเนาะนี่ขออนุญาตนะครับเด้อ โอ้ เป็นแหนมนะครับ เป็นแหนมอ่าแหนมซี่โครงหมู หมูแดดเดียวนะครับ หอมครับย่าง เดินได้กลิ่นนะครับ กำลังทอดครับ หอมข้างขนาดครับพี่น้อง กับถนนคนเดินนะครับ หน้าตลาดอินโดจีนนครพนมนะครับ เลยครับ ของอยู่ของกินหลาย ของหวานนะครับ นะ อ่า ผัดหม้อนี้ครับพี่น้อง
ยายเคยมาหลายหนแล้วแต่ไม่ได้ลอง
มีเยอะแยะเลย ขนมไทยครับ ตักขายสดๆครับ โอ้โห มีอะไรบ้างครับเนี่ย
มีหลายอย่างเลยครับ
อ่า
ตรงนี้จะสีเขียวๆจะเป็นอินทนิลใบเตยครับ
อินทนิลใบเตยครับอ๋อ
ใช่ครับ
ว้าวปากหม้อครับ อุ้ยใส่ไข่ด้วย ว้าว ถนนคนเดินครับ
หกสิบค่ะ
น่าทานมากครับ ไส้ครับ สวย มาครับเลยน่าอร่อยมากเลย เอาหอยกระมี่ครับเลย ว้าว ได้ ชุดละเท่าไหร่
อันนี้ยี่สิบ อันนี้ห้าสิบ
มันมันอยู่ได้กี่วันครับ หรือว่าเอาไปแล้วต้องกินเลยหรือว่ามันอยู่ได้กี่วันครับ
ใส่ตู้เย็นไว้ได้
ใส่ตู้เย็นไว้ได้ อ๋ออันนี้กินได้เลยใช่ไหมเนี่ย
กินได้เลย ยี่สิบบาท
อ๋อโอเค เดี๋ยวอันนี้ อันนี้สองชุดครับอ่าอันนี้ครับ
กินได้เลย
นะนะฮะเมี่ยงคำนะครับเมี่ยงคำ
กินเลยเหรอลูก
มา มาครับมา เมี่ยงคำ งานเมคครับทำเองนะ ฝีมือครับ งานฝีมือทำเองทุกชิ้นเลย ประดับครับถักทอนะครับ ว่าสวยงามนะครับ การถักครับ handmade ครับ ครับ โอ้โหนะครับ ว้าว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  ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตค่ะโกโก้หนึบ
น่ารักมากเลย
โกโก้หนึบกับมัดเมลโล่ค่ะ
อ่าน่ารักมาก
โกโก้หนึบ
ครับ นะครับ ตอนนี้เรากำลัง ชมนะครับ บรรยากาศ ถนนคนเดินนครพนมนะครับ มา มา มาชิมเลยครับ นี่เลยเอาเอาเอาโค้กครับ ครับ เลยมาละได้มาแล้วอากาศเย็นครับชิม อืมสดชื่นมากครับโค้ก เบอร์มา อ่า ครับบรรยากาศนะครับ นี่เบอร์ครับสินค้าเครื่องครัวเซรามิกนะครับ บรรยากาศ มันก็จะเป็นกระเป๋านะครับ โอท็อปนะครับใบละสองร้อยนะครับ
กราบลงตรงองค์บายสีนาพระนางเทพีธานีเงินตานีทอง องค์เทวาสรรเสริญเยินยอเจ้าพระนางใบ ทองบัลลังก์เจ้าบูชา บรรจงเทพปริประยับมวลมนทาประดับรับดวงมาลา สู่คนท่าหอมหวน สิ่งผู้ทรัพย์เข้าประทับบริบูรณ์น้อมแห่งการอันควรบูชาแม่บายศรี
เรียนเชิญนะเจ้าคะ
อ่าสำหรับมื้อนี้นะครับบ่าวอีสานคงจะ
ลำดับน้องๆได้เลยนะเจ้าคะ
ขอลาจากพี่จากน้องเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ไว้โอกาสหน้านะครับ บ่าวอีสานคงจะพาพี่พาน้องนะครับ
ทีมงานลำถวายในวันนี้คือทีมงานเฮีย
มาเล่นมาเที่ยวนะครับมีโอกาสนะครับ
เฮียอิน
มาอีกแน่นอนครับผม
ดอกไม้ดวงมาลากับข้าวเหนียวนะเจ้าคะ
สำหรับมื้อนี้วันนี้นะครับบ่าวอีสานขอลาจากเพียงแค่นี้ก่อนครับผม
บัดนี้
สวัสดีครับ
เพลงที่หนึ่งน้องๆจะลำบวงสรวงเพลงที่สองท่านใดอยากจะลำถวายด้วย